สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีธันเดอร์ไบค์นะครับวันนี้พี่ตีนะครับจะพาทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Honda NC750X ปี 2017 โฉมไฟ LED นะครับสภาพสวยงามของแต่งจัดเต็มคันนี้กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะมารีวิวตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันร้านเราไม่มีกรอไมล์ 100% ที่สำคัญครับเรามีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ1 เดือนเต็ม เอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับอ้าวไปชมมันเลย รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับผมวิ่งมา 21,368 กิโลเมตรคันนี้เป็นจอสีแล้วนะครับนี่คือโฉม LED นะครับกุญแจคันนี้ให้มาครบถึง2ดอกนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับการ์ดแฮนด์แต่งนะครับ นี่นะฮะคันนี้มือคลัตช์เดิมๆนะครับประกับไฟฟ้าเดิมนะครับมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับสวิตช์ไฟ นะครับนี่ฮะสำหรับ สปอตไลท์คู่หน้านะครับอุปกรณ์เสริมมากมายนะครับตุ๊กตาแฮนด์แต่งเช่นเดียวกันนะครับแผงคอบนล่างเดิม stopper เดิมนะครับพี่ตีเช็คมาให้แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับมือเบรกเดิมไม่มีคดไม่มีงอนะครับท่านผู้ชม ชุดสีเดิมโรงงานทั้งคันเลยครับนี่ครับสติกเกอร์ warning นี่อยู่ครบเลยครับคันนี้ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับไม่มีเสียรูปทรงแน่นอนนะครับ นี่ครับนี่ครับมาพร้อมกับกล่องนะครับแต่งนะครับ3ใบนะครับจากแชสนะครับ48โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ กล่องใบหลังก็จะมีนวมนะครับเบาะสำหรับผู้ซ้อนด้านหลังนะครับสามารถพิงได้ด้วยนะฮะตัวนี้ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับจากกีวีนะครับเป็นของแท้นะครับท่านผู้ชมกีวีแท้เลย โคมไฟหน้าแบบ Full LED นะครับนี่คือโฉมไฟ LED แล้วนะครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับยางหน้าหลังเต็มๆครับเบิกใหม่โอ้โหดูดิ จานเบรกด้านหน้าครับ 20,000 นะครับ 21,000 กิโลแท้เลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คล่างด้านหน้าครับสวยงามครับ คาลิปเปอร์หน้าเดิมครับจากนิชชิน การหม้อน้ำแต่งนะครับนี่ครับโอ้โหสลัดนะครับรุ่น NC แต่ตัวนี้เป็น NC 750นะครับไม่ใช่ NC 700นะฮะ NC 750นะครับนี่ไฟสปอตไลท์คู่หน้า นะครับ crash bar จาก MOTO Skill นะครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห Full Option ดูหน้าเครื่องดูหน้าเครื่องนะครับแห้งๆใสๆดูคอท่อเลยฮะสวยมาก แข้งเครื่องฝั่งขวานะครับไม่มีรอยล้มแปะเลยนะครับท่านผู้ชม พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะ คันนี้เป็นท่อเดิมติดรถจากศูนย์เลยนะครับจากโรงงานเลยมาฟังเสียงกันครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นไงครับอัตราเร่งแบบต้องบอกว่าดีมากๆเลยครับคันนี้ ตกเป็นพุ่งแน่นอน นี่ครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ยางหลังก็เต็มๆเช่นเดียวกัน นะครับ บั้นท้ายเดิมสวยครับ นี่ครับโอ้โห full option มากๆนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ นี่ครับตัวกล่องก็แทบไม่มีตำหนิเลยครับฝั่งซ้ายก็ไม่มีตำหนิครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม โซ่เตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มสวย พักเท้าฝั่งซ้ายสวยครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันนี้มีขาตั้งคู่มาให้ด้วย คันนี้เป็นระบบเกียร์แบบ manual นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบระบบเกียร์ออโต้คันนี้เลยครับนะ กำเลยครับต้องบอกว่า ตบเกียร์กำคลัตช์ตบเกียร์นะฮะต้องบอกว่านะ คุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบเกียร์ออโต้ก็ต้องมาคันนี้ครับ นี่นะฮะใช้งานง่ายแน่นอนครับไม่จุกจิกนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับเห็นไหมครับ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้ครับ 80% โอ้โห full option จริงๆนะครับต้องบอกว่ารถรุ่น NC750X เนี่ยร้านเราไม่เคยขาดนะครับท่านใดที่หาอยู่สำหรับ NC750X ต้องมา Thunderbike พระราม 5 เท่านั้นครับนี่นะฮะราคาคันนี้พี่ตีเปิดไว้ 229,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นเพียง 69,000 บาท ร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่น นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าจัดนะครับก็รีบๆ add ไลน์ add เข้ามาสอบถามมาได้เลยเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่สุดท้ายนี้ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ